ครับผมสวัสดีพี่น้องสุภสุคนครับผม บ่าวโสลูกอีสานครับเมื่อกี้หีบอ้อยครับผม อ้อย ขอนแก่นสามครับที่ล้ำที่เฮาบ่เอาเป็นพันธุ์ไปปลูกนะครับเนาะ ได้สองถังครับผม นี่คือถังที่สองครับนะสีน้ำอาจจะเข้มๆครับผมเพราะว่าเป็นอ้อย เป็นอ้อยหีบหีบอ้อยอันเขาโรงงานเนาะครับเนาะบ่แม่นอ้อยอันสุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับสีเขาอาจจะบ่สวยครับผม นี่ครับหนึ่งถังอีกถังหนึ่งอยู่ในนี้ครับผม กำลังเคี่ยวน้ำตาลครับกำลังฟดบุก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 แล้วครับ ตอนนี้ก็ ใส่ไฟเข้าไปครับไฟกับเตากับธรรมดาเนี่ยครับผม บ่แม่นเตาแต่งคือเขาเนาะครับเนาะเฮ็ดแบบบ้านๆครับ กำลัง ทำปฏิกิริยาครับกำลังฟดครับเติมเรื่อยๆครับผมภรรยาก็ตักฟองออกครับผม ฟองออก อีกจักหน่อยก็สิ ขึ้นฟดเป็น เป็นฟองอิหยังแน่ล่ะเขาว่า ฟองปลาหมอฟองปลาฟองรังผึ้งฟองรังต่อรังแตนนั่นล่ะครับ น้ำเซาะทรายอิหยังเพิ่นว่า นั่งอยู่หน้าบ้านครับผม สีกะหลังจาก สีแบบนี้ครับเข้มๆครับผมแต่ว่าเอาไปเข้าไฟแล้วสีเขาจะสวยครับผมสีเขาจะ สวยเข้มเป็นสีออกเป็นสีทองๆครับผม อ้อยเขากำลัง เดือดครับ ตอนนี้ครับเวลาประมาณสี่โมงแลงครับผมเคี่ยวมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศครับผมอ้อยยังเหลือครับผมอ้อยส่วน ที่เราจะหีบต่อครับแต่ว่าช่วงนี้มื้อนี้น่าจะได้แค่สองครับผมสองนี่กันอยู่ประมาณ สี่ห้าทุ่มแล้วครับส่วนสิได้นอน ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนครับ หีบอ้อย ขอนแก่นสามครับผมอ้อยเหลือครับที่เราเอาเข้าโรงงานบ่ได้เนาะครับ เอาทิ่มก็สิเสียดายครับ เพราะว่าเรามีเครื่องรีดน้ำแล้วครับ เราก็มาเฮ็ด ไว้กินครัวเรือนครับผม ถ้ามันหลายก็เอาไปฝากพี่ฝากน้องฝากย่าฝากแม่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ